สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ แม่มดแจกรางวัลดูดวงแบบโทร สามสิบ นาที สาม รางวัลนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ จะมีรายละเอียดที่แม่มดลงไว้ในคลิปของช่องแม่มดนะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะแม่มดจะเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ Two of Swords ค่ะ Three of Pentacles Justice นะคะ Nine of Wands ค่ะ Queen of Cups นะคะ The World ค่ะ Seven of Cups ค่ะ Ace of Swords Three of Swords และ Queen of Wands ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอใช้ลูกเต๋าเพื่อดูลัคนาและราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กับชาวราศีตุลที่ดูคลิปนี้นะคะ ลัคนาหรือราศีพิจิกนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลขแปดนะคะ อาจจะเป็นวันนี้นะคะ วันที่แม่มดอัดคลิปก็คือวันที่ แปด เมษายนนะคะ แปด วันนะคะ แปด สัปดาห์ แปด เดือนนะคะ หรือเดือนสิงหาคม คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Two of Swords นะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้คุณปิดกั้นตัวเองจากเขานะคะ ไม่อยากให้เขารู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีนะคะ พยายามที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ความรักของคุณนะคะ อาจจะเกิดจากการทำงานนะคะ มีเรื่องงานที่ทำให้ได้มาพบและเจอกันคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจก็เป็นได้นะคะ ความรักในครั้งนี้นะคะ มันเป็นความรักที่คุณจะต้องระมัดระวังในการแสดงออกนะคะ แม่มดมองว่าคุณค่อนข้างระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออก แล้วก็การแสดงความรู้สึกนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจดูแลเขาด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะอ่อนไหวกับความรักได้ง่ายๆนะคะ หรืออารมณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมั่นคงนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างคิดมากเวลาที่จะแสดงออกหรือทำอะไรลงไปกับตัวเขานะคะ ความรักในครั้งนี้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีตุลนะคะ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกที่ลังเลไม่แน่ใจว่าคิดกับเขาแค่เพื่อนนะคะ หรือคิดเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ คุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องการที่จะควบคุมแล้วก็คาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณแค่มีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ คุณก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วนะคะ ปัญหาที่มันมีนะคะในขณะนี้ก็คือเหมือนกับตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีตัวเลือกนะคะ มีคนเข้าหาคุณเยอะเพราะคุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นที่ดึงดูดแล้วก็เป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีตุลนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนของคุณนะคะ แล้วก็มีคนอื่นที่เข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกที่ลังเล แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ และคุณค่อนข้างระวังตัวในเรื่องของการแสดงออกที่คุณแสดงออกกับตัวเขานะคะ ส่วนไพ่ใบถัดมานะคะ ได้ Ace of Swords นะคะ แม่มดมองว่าคุณจะต้องเปิดใจคุยกับเขานะคะ พูดกับเขาแบบตรงไปตรงมาถึงปัญหาที่มีนะคะ บอกสิ่งที่คุณต้องการให้เขาได้รับรู้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเปิดใจพูดคุยกับเขานะคะ สิ่งที่คุณกังวลในใจนะคะ ได้ Three of Swords แม่มดมองว่าคุณกลัวว่าถ้าคุณได้เปิดใจคุยกับเขาแล้วคุณจะรู้สึกผิดหวังนะคะ คุณเองค่อนข้างกังวลนะคะ แล้วก็กลัวที่จะเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับความรักในครั้งนี้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ Queen of Wands ค่ะ แม่มดมองว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะคะ แต่ความรักมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลไม่แน่ใจ คุณ อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองในตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ตัวคุณสามารถที่จะใช้สติปัญญานะคะ ในการแก้ไขปัญหาแม่มดมองว่าสุดท้ายแล้วคุณจะพบถึงวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาในความรักครั้งนี้ได้นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดการ์ดสามใบนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีตุลนะคะ ถ้ารักแล้วเจ็บ เก็บเอาหัวใจของเราคืนมา เหมือนกับว่าไพ่อยากจะเตือนให้คุณนะคะ ระมัดระวังนะคะ ถ้ากลัวว่าจะเจ็บก็ให้กลับมารักตัวเองก่อนนะคะ คุณมีค่าในแบบของคุณ อย่าดูถูกตัวเองนะ รักตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองเยอะๆนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ คุณจะอยู่ในความทรงจำของฉันเสมอ นี่คือข้อความจากการ์ดที่แม่มดเขียนขึ้นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูพลังงานในฝั่งของตัวเขากันบ้างนะคะ Three of Swords ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ Three of Wands ค่ะ Three of Pentacles สามเรียงกันสามใบเลยนะคะ สามดาบ สามไม้เท้า สามเหรียญ เรียงกันสามใบเลยนะคะ Nine of Cups ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Seven of Swords ค่ะ Six of Cups ค่ะ Nine of Wands เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ ไพ่ที่เหมือนกันกับตัวคุณมี Three of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands นะคะ Four of Cups ค่ะ ใบสุดท้ายได้ The Devil นะคะ พลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะ ไพ่ใบแรกได้ Three of Swords นะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้เขารู้สึกผิดหวังกับความรักนะคะ ผิดหวังกับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอกหักเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็เขากำลังรอคอยการติดต่อมารอคอยการที่จะได้พูดคุยกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่แม่มดบอกนะคะว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันนะคะ ได้มาพบเจอกันเพราะมีเรื่องงานที่ทำให้ได้มารู้จักกันนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เขาชอบบริหารเสน่ห์กับคนที่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับใครนะคะ ตัวเขาเองนะคะก็เปลี่ยนแปลงยากนะคะ มันเหมือนกับว่า นิสัยชอบบริหารเสน่ห์ นิสัยเจ้าชู้มันจะเป็นนิสัยของตัวเขานะคะ แล้วก็ เขามีเรื่องปิดบังนะคะ มีเรื่องที่ไม่พูดความจริงกับตัวคุณนะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะแอบสืบแอบส่องแอบดูคุณจากโลกโซเชียลอยู่ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบถัดมาได้ Six of Cups นะคะ แม่มดมองว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงความทรงจำเก่าๆนะคะ คิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันกับคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันในช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็ได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ ได้ Nine of Wands นะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะคะ เกี่ยวกับการแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะนะคะ เขาก็กลัวที่จะผิดหวังนะคะ เหมือนกับว่าเวลาทำอะไรนะคะ เขาก็จะค่อนข้างเกรงแล้วก็กลัว ในเรื่องของการแสดงออกเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกเบื่อๆกับเรื่องความรักนะคะ ความรักมันอาจจะทำให้เขาเป็นกังวลมากจนเกินไป เขาอยากที่จะไปโฟกัสแล้วก็ไปใส่ใจในเรื่องอย่างอื่นมากกว่านะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ได้ The Devil นะคะ แม่มดมองว่าเขามีความรู้สึกที่คิดถึงตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางกายกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในความลับนะคะ เขามีทั้งความรัก ความคิดถึง แล้วก็ความเสน่หาให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่ในฝั่งของตัวเขานะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจาก Love Message Oracle นะคะ มาดูว่าข้อความในใจที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แม่มดจะเปิดฝั่งละสามใบนะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ ใบแรกนะคะ I hate myself because I can't stop loving you ฉันเกลียดตัวเอง เพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย ประโยคบอกรักมาในใบแรกเลยนะคะ I'm not happy at all ฉันไม่มีความสุขเลยนะ ใบสุดท้ายนะคะ I always been the same you are the one who have changed ฉันเป็นคนเดิมเสมอ คุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป ข้อความอันนี้นะคะเป็นข้อความที่คุณอยากบอกกับเขานะคะ เป็นข้อความที่ค่อนข้างน้อยใจนะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Baby just tell me where I can find someone like you ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง และใบสุดท้ายนะคะ I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ แม่มดมองว่าในฝั่งของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นนะคะ เหมือนกับว่าที่เขาชอบบริหารเสน่ห์ ที่เขาชอบทำตัวเจ้าชู้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าปมในวัยเด็กของเขาก็เป็นได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วทำให้รู้สึกเครียดนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวที่ได้รับฟังในคลิปนี้ไปใส่ใจ เพราะมันเป็นพลังงานการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงกับตัวคุณหรือไม่ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าคุณสามารถที่จะตัดสินใจทางเดินชีวิตของตัวคุณเองได้นะคะ ก่อนจากกันแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ